สวัสดีค่ะพี่ๆค่ะ สวัสดี FC ทุกๆท่านนะคะ มื้อนี้ก็มาอีกแล้วค่ะ เช่นเคยนะคะเนาะ ช่องลูกศิษย์พ่อเสริฐนะคะเนาะ มาพร้อมด้วยตัวเลขแนวทางของลาวพัฒนานะคะ ก็เป็นจั่งใดแน่ค่ะ ไฟที่แล้วนี่ก็ของพ่อก็กองอ้อเยาะอยู่ ล่างเป็นบน บนเป็นล่าง <laughs> โอ้ ของเซียนน้อยก็ไปกองอยู่กับสามตัวนะคะ 9669 ก็ผิดไปนะคะเนาะ ส่วนของพ่อนี่น่าสิมีคนถูกนะคะ เพราะว่าเขาอยู่กองเดียวกัน ทั้งบนทั้งล่างกะ ถ้าพี่ๆก็จับบนจับล่างกะได้สองช้อยก็น่าสิได้ทุนคืนอยู่นะคะเนาะ ก็แต่ว่าของจั่งซี้มันบ่มีความแน่นอนนะคะ เพราะว่าบ่มีผู้ใดรู้ว่าตัวเลขสิมาแบบใด แนวทางที่ให้ไปมันสิออกบ่ อิหยังประมาณนี้ค่ะ อันนี้เรื่องจริงนะคะเนาะ ทุกคนก็อยากถูกเบิดนั่นล่ะค่ะ บ่แม่นบ่มีไผบ่อยากถูกหรอก คันบ่อยากถูกก็สิฟ้าวลงทุนกันอยู่เฮ็ดหยังเนาะค่ะเนาะ ก็เบิ่งแล้วก็ โอ้ย ยากนะคะ เงินเทวดานะคะเนาะ คนกำแพงก็บ่ค่อยได้ใส่บาตรเท่าใดนะคะ มื้อใดทันก็ได้ใส่ มื้อใดบ่ทันก็บ่ได้ใส่นะคะ เพิ่นว่าให้ใส่บาตรทำบุญไว้เรื่อยๆ ก็ขอพรขอหยังเพิ่นก็ขออยู่นี่ล่ะค่ะ ขอจนเพิ่นรำคาญแล้วค่ะ บ่รู้ว่าสิ <laughs> ว่าจั่งใดนะคะ เพิ่นก็สิรำคาญเฮาอยู่นะคะ เฮาไปขอเพิ่นหลาย <laughs> ของพ่อไฟที่แล้วนี่ก็เข้าเบิดแล้วค่ะ ทั้ง 96 ทั้ง 36 อะค่ะ แต่ไปอยู่สับกันนะคะ 36 มาอยู่ล่างนะคะ 69 ไปอยู่บนนะคะ ของพ่อเสริฐนะคะเนาะ ก็ถ้าเพิ่นเล่นบนล่างบนล่างเพิ่นก็ถูกได้ค่ะ ก็บ่น่าสิเสียนะคะเนาะ มื้อนี้ก็เช่นเคยค่ะ มื้อนี้ก็สิได้มาเบิ่งตัวเลขแนวทางของเซียนน้อยจักหน่อยนะคะ ของเซียนน้อยก็บ่เข้าค่ะ เลขวิ่งเพิ่น 5 กับ 1 นะคะ งวดที่แล้ว เพิ่นกะดันทะโลไปจับสามตัว 691 นะคะ แล้วก็อิหยังแหน่บุ เพิ่นอยู่เล่มใดบุ คนกำแพงก็บ่อยากสิเอามาเบิ่งแล้วนะคะ เพราะว่ามันผิดไปแล้วนะคะ เฮาสิเบิ่งแต่ไอ้ที่มันถูกดีกว่านะคะ ได้มีกำลังใจจักหน่อย <laughs> ก็เดี๋ยวมื้อนี้เฮามาเบิ่งตัวเลขแนวทางกันใหม่นะคะ ว่าสิเป็นไปได้อีกบ่วันจันทร์นะคะ มื้อนี้วันจันทร์แนวทางลาวพัฒนาวันจันทร์เป็นของพ่อนะคะ ของเซียนน้อยก็มีมาฝากค่ะ น้อยๆ น้อยๆ คือเก่าเพิ่นล่ะค่ะ ลงทุนกันง่ายๆ นะคะเนาะ เดี๋ยวมี เมื่อวานนี้พ่อโทรหาอยู่ค่ะ แต่คนกำแพงบ่ได้รับสายนะคะ เพราะว่าบ่ได้อยู่หน้าบ้าน กะจนมืดแล้วนะคะ มีพี่เพิ่นโทรมาก็เลยบอก เพิ่งมาเห็นไอ้ว่าพ่อเสริฐโทรมา แต่ก็มืดไปแล้ว ก็เลยเพิ่นบอกว่าพ่อเพิ่นเข้าเวรยามมื้อคืน ก็เลยบ่ได้โทรกลับนะคะเนาะ เดี๋ยวก็สิโทรหาพ่อจักหน่อยนะคะ เดี๋ยวตัวเลขแนวทางมื้อนี้ เดี๋ยวคนกำแพงสังเกต ไปทีแรกคนกำแพงก็มั่นใจว่าสิเข้านะคะ ก็เข้าอีหลี แต่ว่าสลับล่างบนกันแค่นั้นเอง ของพ่อก็เข้าเบิดเลยนะคะ มื้อนี้ก็เบิ่งแล้วก็น่าสิบ่หลุดนะคะมื้อนี้ มื้อนี้คนกำแพงชอบ 7 นะคะ วันจันทร์สิมี 7 มี 3 มี 9 นะคะ เลขกำลังวันเพิ่นเนี่ยสิบ่เคยผิดเลย 739 นะคะ มาได้ถึงสองตัวนะคะ สามตัวยังเคยมาเลยค่ะ เดี๋ยวเฮาลองมาเบิ่งกันนะคะเนาะ ว่าเพิ่นสิมาอย่างที่เฮาคิดบ่นะคะเนาะ ก็มาค่ะมา นี่ค่ะ ลาวพัฒนาของพ่อนะคะเนาะ กับเพิ่นก็คือจั่งบ่แจ่มล่ะ เด่น 4 นะคะเด้อ เด่น 4 รอง 6 กัน 0 นะคะ พี่ๆ เนาะ รูด 8 นะคะ บน 45 64 74 นะคะ 82 10 40 37 76 99 นะคะเนาะ บนนะคะ ล่างมี 44 39 72 87 60 42 85 48 59 นะคะ และสามตัวค่ะ สามตัวก็มี 260 นะคะ 244 485 640 844 510 นะคะ อันนี้ก็คือของพ่อเสริฐนะคะเนาะ พี่ๆ เนาะ เอ๊ะ หน้าจอคนกำแพงคือบ่ค่อยแจ่ม หรือในบ้านมืด เดี๋ยวเรามาเบิ่งของเซียนน้อยนะคะเนาะ พี่ๆ เนาะ อ๋อ รู้แล้วว่าหน้าจอบ่แจ่มย้อนหยัง คนกำแพงลืมเร่งไฟ <laughs> เดี๋ยวให้พี่ๆแคปหน้าจอนะคะเนาะ นี่นะคะของพ่อนะคะ หว่างหั้นเนาะ ที่ว่าบ่แจ่มนะคะเนาะ นี่แจ่มแล้วนะคะ พี่ๆก็แคปหน้าจอนะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งของเซียนน้อยกันค่ะพี่ๆค่ะ นี่ค่ะของเซียนน้อยนะคะ ของเซียนน้อยก็วิ่ง 7 กับ 4 นะคะ 47 นะคะ 97 67 นะคะ 57 37 8 87 นะคะ ยืน 7 นะคะ วิ่ง 7 097 นะคะ 054 แล้วก็ 657 ค่ะ 057 และ 857 นะคะ พี่ๆเนาะ มีแค่นี้แหละค่ะ ของเซียนน้อยบ่มีเยอะค่ะ ก็ให้พี่ๆโชคดี หมานๆ ปังๆ นะคะเด้อ สำหรับลาวพัฒนามื้อนี้ ขอให้ทุกคนได้ ถ้าผู้ใดเสียไฟที่แล้วก็แก้มือซะ เอาคืนให้คุ้มเลยเด้อค่ะพี่ๆเนาะ ถ้าผู้ใดได้ก็ให้ได้เยอะๆ มากขึ้นกว่าเก่าไปอีก ก็ขอให้ผลบุญที่เฮาเฮ็ดไว้ส่งผลให้เฮามีโชคมีชัยนะคะพี่ๆเนาะ คนกำแพงก็มีแค่นี้ล่ะค่ะ บ่มีหยังมาฝากมากมายค่ะ มีแต่ตัวเลขที่เฮาเคยเอามาฝากกันทุกไฟทุกไฟ ก็ขอให้หมานๆ ปังๆ ค่ะ และคนกำแพงที่บอกว่าให้กดรูปหัวใจนะคะเนาะ กดรูปหัวใจนี่สิขึ้นดี เพราะว่าความหมายของการกดรูปหัวใจ กดชอบเนี่ย หมายถึงว่าเฮาชอบวิดีโอนี้ อิหยังประมาณนี้ เขาก็สิขึ้นปิ๊งปิ๊งปิ๊งมานะคะเนาะ กดติดตาม กดรูปหัวใจนะคะนะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สำหรับ FC ที่น่ารักของช่องลูกศิษย์พ่อเสริฐทุกๆท่าน สวัสดีค่ะ สุขภาพแข็งแรงนะคะเด้อ